อี พี จี Innovation Center นะครับ เป็นการทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของพลาสติกนะครับ ตัว เอส แอล เอ ที่มีขนาดใหญ่ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย จะปริ้นชิ้นงานได้ขนาดใหญ่ fitting หรือมาประกอบกับตัวรถเพื่อดูฟังก์ชันต่างๆ สวัสดีครับ ผมธนกฤษใจขานะครับ ก็อยู่ที่บริษัท อี พี จี Innovation Center นะครับ ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการนะครับ แผนก Innovation
โอเคครับ อยากจะทราบว่าบริษัทนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง เน้นไปทางงานด้านไหนครับ เป็นหลักเลย
ครับในส่วนของ อี พี จี Innovation Center นะครับ เป็นการทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของพลาสติกนะครับ เป็นแนวหน้าของประเทศก็ว่าได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโพลิเมอร์นะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับเราเรามีการ invest เกี่ยวกับพวกเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ หรือเครื่องทดสอบต่างๆเนี่ย ซึ่งบางเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเครื่องเดียวใน Southeast Asia ก็มีนะครับ ก็ ในส่วนนี้นะครับเราก็ได้รับ Certify จากทาง Ford นะครับให้เป็นศูนย์ทดสอบเกี่ยวกับมาตรฐาน standard ของ Ford นะครับ
งานวิจัยต่างๆนานาที่เราได้เห็นกันเนี่ยนะครับ ก็คือมี Certify หลักๆเลย นะครับ มาจากทาง Ford แล้วก็ ไอ เอส โอ ในโรงงานเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับในส่วนของมาตรฐานเรามีมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะครับของในเรื่องของการทดสอบนะครับ แล้วก็มีมาตรฐานในส่วนของ เก้าพันหนึ่ง นะครับเวอร์ชันสองพันสิบห้า ด้วยนะครับ
ผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการอะไรนะครับ ให้กับลูกค้าที่เข้ามาซื้อหรือว่ามาใช้บริการเนี่ยครับ
จริงแล้วเรากำลังมุ่งเน้นในส่วนของ Full Service Supplier นะครับ ก็คือตั้งแต่กระบวนการแรกเลยที่เรามีการดำเนินการมา ตั้งแต่ในส่วนของการรับคอนเซ็ปต์จากทางลูกค้ามานะครับ รวมถึงมีการ รีวิวนะครับกับทางลูกค้าในในส่วนของรีวิวคอนเซ็ปต์จัดทำ prototype นะครับ แล้วก็รวมถึงในส่วนของการ testing แล้วก็ mass production นะครับ คือครบ loop เลยในที่เดียวนะครับ
ต่อกันที่ผลิตภัณฑ์ที่ สาม ดี ดี ของเราเนี่ยนะครับ เป็นผู้จัดจำหน่ายให้บ้างนะครับ เกี่ยวกับ ทรี ดี Printer ในอุตสาหกรรมความละเอียดสูงอย่าง King หนึ่งพันเจ็ดร้อย Pro บ้าง
ในส่วนของเครื่อง สาม ดี Printing แบบ เอส แอล เอ นะครับ ก็คือเราหลักๆเราเอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องของการปริ้นที่จะเป็น precision ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เป็นไซส์ที่ใหญ่ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรา develop เนี่ยการทำต้นแบบเนี่ยถ้าเป็นชิ้นงานใหญ่ๆเนี่ยส่วนมากเนี่ยเราจะมีการใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของการกัดโฟม แต่ว่าในเรื่องของการตรวจสอบหรือการดูการ fitting เนี่ยมัน fitting ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเล็งเห็นตัว สาม ดี Printer นะครับตัว เอส แอล เอ ที่มีขนาดใหญ่ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลเอง
อี พี จี Innovation เนี่ยเคยใช้ ทรี ดี Printer มาก่อนหน้านี้ไหมครับ
ในส่วนของ ทรี ดี Printer เนี่ยเราใช้ในส่วนของเป็นเครื่อง เอฟ ดี เอ็ม นะครับที่ที่เป็นเส้นนะครับพลาสติก นะครับในการฉีด แต่ในส่วนของตัวนี้ถามว่าข้อด้อยของมันเนี่ยก็คือสามารถปริ้นขนาดใหญ่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเวลาในการปริ้นเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผิวของชิ้นงานเนี่ย ในส่วนของ เอฟ ดี เอ็ม เนี่ยจะทำได้ไม่ค่อยดี
เราสามารถนำตัว ทรี ดี Printer เนี่ยไปใช้งานอะไรต่อได้บ้าง เกี่ยวกับในกลุ่มงานวิจัยและพัฒนา
ครับผมยกตัวอย่าง Product นะครับ หลักๆนะครับถ้าเรามีเครื่องปริ้น ทรี ดี Printer ตัว เอส แอล เอ ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะปริ้นชิ้นงานได้ขนาดใหญ่นะครับเท่ากับกระบะรถนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถปริ้นงานตัวนี้ออกมา fitting หรือมาประกอบกับตัวรถนะครับเพื่อดูฟังก์ชันต่างๆรวมถึงนะครับให้ลูกค้าหรือหรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามารีวิวชิ้นงานได้นะครับแล้วก็เพื่อทราบถึงฟังก์ชันในการใช้งานนะครับจุดประสงค์ในการใช้งานเนี่ยมันติดปัญหาอุปสรรคอะไรหรือเปล่าตามข้อมูลที่เราดีไซน์มา
นอกเหนือจากที่เราจะใช้ในงานของ อาร์ แอนด์ ดี จะนำไปใช้งานด้านไหนต่ออีกไหมครับ
นอกเหนือจาก อี พี จี ที่ทำการ อาร์ แอนด์ ดี นะครับแล้วก็ปรินเตอร์แล้วนะ ตัวนี้ก็คือเรายังจะรับ service นะครับลูกค้าภายนอกนะครับที่จะทำตัว prototype นะครับหรือต้นแบบเราวางระบบนะครับตามหลักของ ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ของเราเองนะครับซึ่งเรื่องความลับของลูกค้าเนี่ยเราให้มาเป็นหนึ่งอยู่แล้วเราจะวางระบบค่อนข้างดีนะครับอย่างเช่นการเข้าออกภายในห้องเนี่ยเรามีระบบคีย์การ์ดนะครับห้องมีการปิดทึบนะครับรวมถึงการเซ็นรักษาความลับนะครับ
มีนโยบายเป็นอันดับต้นๆของบริษัทเลยใช่ไหมครับ งานด้านหลังของเครื่อง ทรี ดี Printer เนี่ยครับขอรับชมหน่อยนะครับ
ในส่วนของของตัวอย่างที่เราปริ้นนะครับอย่างเช่นงานงาน interior นะครับในส่วนของปริ้นออกมาเนี่ยเราสามารถที่จะไปประกอบกับชิ้นงานกับ automotive กับรถที่เราดีไซน์ออกมาเนี่ยได้เลยนะครับซึ่งผิวงานเนี่ยของชิ้นงานค่อนข้างที่ที่ precision แล้วก็ smooth เหมือนชิ้นงานจริงในการผ่าน กระบวนการทำ tooling หรือ injection ออกมาเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับเครื่อง ทรี ดี Printer เครื่องนี้ที่ทาง อี พี จี Innovation Center ได้ใช้นะครับ ฝากบริษัทหน่อยครับผม
ครับ บริษัท อี พี จี Innovation Center นะครับหรือ อี ซี นะครับเขาเรียก อี ซี นะครับก็คือบริษัทของเราก็เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับในเรื่องของการทดสอบอยู่แล้วนะครับ โดยผ่านมาตรฐานเนี่ย หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะครับแล้วก็ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะครับมีการทดสอบเนี่ยอย่างเป็นกลางนะครับรวมถึงการ อาร์ แอนด์ ดี ในส่วนของ Material ที่เป็นงานโพลิเมอร์ต่างๆนะครับแล้วก็อีกในส่วนหนึ่งที่เรากำลังจะดำเนินการอยู่ก็คือเป็น เป็น Full Service Supplier นะครับคือ เอฟ เอส เอส นะครับ ระบบนี้เรากำลังทำขึ้นนะครับซึ่งก้าวไปในส่วนของ ระบบของการบริหารจัดการ งานวิจัยนะครับหรือบริษัทที่มารับจ้างเราเนี่ยสามารถเข้าโครงการเนี่ยลดหย่อนภาษีเนี่ย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกทางเลือกของของลูกค้านะครับที่จะใช้บริการเรานะครับ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ